เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์และวันจันทร์ เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันนะคะ สำหรับเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่ สิบ มีนานะคะปี หกแปด นี้ งดออกอากาศเนื่องจากเป็นวันสตรีสากล ดังนั้นจึงเลื่อนมาออกอากาศในวันพุธที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีเลขมงคลดังนี้ เจ็ดหนึ่งสองหกสี่ สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิด สำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการ มีโอกาสได้เปิดตัวสินค้าใหม่ เปิดร้านใหม่ หรือลงทุนธุรกิจใหม่ๆ สำหรับท่านที่ทำงานประจำ ช่วงนี้งานการงานเจริญก้าวหน้าดี มีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญ หรือเปิดโปรเจกต์ใหม่ รับโปรเจกต์ใหม่นะคะ สำหรับในด้านของการเงิน การเงินสะพัดดี มีเข้ามาหลายๆทาง ถ้าท่านใดเป็นนายหน้าค้าขายที่ดินก็มีโอกาสที่จะรับเงินก้อนในช่วงนี้ สำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนวันอาทิตย์ ให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็ก หรือทำบุญกับโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ สองหนึ่งเก้าสามแปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้นะมีเกณฑ์โยกย้ายงาน เดินทางไกลนะคะ เดินทางต่างจังหวัด เดินทางต่างประเทศ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะต้องก็แก้ไขงาน ต้องติดต่องาน หรืออาจจะต้องทำงานที่ถูกบังคับให้ทำ ระวังการขัดแย้งในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้ามีการถกเถียงหรือโต้แย้งกับคนอื่นในเรื่องของเงิน ถึงจะได้มาแต่ก็ต้องติดตาม มีเกณฑ์ซื้อรถ เปลี่ยนรถ ซ่อมรถ หรือเกิดอุบัติเหตุทางรถนะคะสำหรับในด้านของการเสริมดวง ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ เจ็ดหนึ่งแปดห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้การงานยังไปได้เรื่อยๆ ช้าๆ แต่จะดีขึ้นในอนาคตต่อไปนะคะ ควรทำงานสองอย่างขึ้นไป หากมีปัญหาในเรื่องของงานให้ทำเฉยๆ ค่อยๆแก้ปัญหา หรือมีคนคอยช่วยหรือให้การสนับสนุนคุณอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แต่ก็คุณยังหามาใช้ได้ หามาจ่ายได้หรือถ้ามีปัญหาเรื่องเงินก็มีคนช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับความช่วยเหลือได้รับความเมตตา ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ช่วงนี้ให้ทำบุญกับนักบวชนะคะ บวชพระบวชเณรนะคะหรือถ้าใครไปบวชเนกขัมมะนะคะก็ร่วมบุญไปเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อหรือถ้าช่วงนี้มีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมาสองตัวท้ายสามตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระก็อาจเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร สองหนึ่งหกห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะช่วงนี้คุณอาจจะพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานมีข้อเสนอใหม่ๆมาให้คุณเลือกหากคุณว่างงานอยู่จะมีสองงานสามงานมาให้คุณตัดสินใจที่จะเลือกนะคะหากคุณทำงานประจำนะคะงานเดิมไม่ดีไม่มีใครสนใจไม่มีใครให้ความสำคัญคุณลองปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่ๆนะคะอาจจะทำให้การงานของคุณดีขึ้นส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถ้าคุณรอเงินก้อนคุณจะได้เงินจากที่คุณรอคอยหากมีปัญหาเรื่องเงินสามารถแก้ไขได้หนี้สินได้รับการชำระในช่วงนี้นะคะ ในด้านของการเสริมดวงของคนพุธกลางวันให้ทำดีกับคนรักหรือคนใกล้ตัวหรือจะทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยปลาหน้าเขียง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่ออายุคนรักเป็นสื่อและสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานของคุณก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน หกแปดหนึ่งเก้าสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะในด้านของการงานมีความสำเร็จลุล่วงดีนะสำหรับท่านใดที่รับงานโปรเจกต์หรืองานเป็นจ็อบส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมีความโชคดีเรื่องเงินมีโชคนะคะหรืออาจจะได้รับมรดกนะถ้าคุณเป็นนายหน้าก็อาจจะขายที่ได้ได้รับเงินก้อนในช่วงนี้หรือถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินก็จะได้รับข่าวดีส่วนในเรื่องของการเสริมดวงนะคะให้ร่วมบุญเกี่ยวกับซื้อที่ดินถวายวัดร่วมสร้างถนนหนทางหรือทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อหรือคุณจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในนี้มีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน หนึ่งศูนย์แปดสองห้า สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะช่วงนี้ในด้านของการงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเกี่ยวกับที่ทำงานหรือมีการโยกย้ายภายในซึ่งเป็นเป็นการปรับเปลี่ยนการทำงานที่ดีขึ้นส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นช่วงของการปรับโครงสร้างหนี้การย้ายแบงก์การหมุนเวียนเงินนะคะช่วงนี้ได้รับเงินหลายทางถ้าติดขัดในเรื่องของการเงินในระยะแรกๆหลังจากนั้นก็จะดีขึ้นส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำหรือร่วมบุญซื้อน้ำถวายวัดถวายพระนะคะเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส หนึ่ง สี่เก้าเจ็ดห้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของงานหากคุณต้องทำงานเป็นทีมหรือทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้ระวังเรื่องข้อขัดแย้ง ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน การทะเลาะเบาะแว้ง การว่ากล่าว การถูกใส่ร้าย ทรยศหักหลัง และคนค้าคนขายช่วงนี้ไม่ควรลงทุนเพิ่มนะคะ กับธุรกิจที่คุณไม่ถนัดหรือไม่เคยได้ศึกษามาก่อน สำหรับในเรื่องของการเงินมีปัญหายุ่งยากมากนะคะ ระวังเงินหายหรืออาจจะถูกโกง สำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ คนวันศุกร์ช่วงนี้ให้ทำบุญกับคนพิการคนตาบอด หรือทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตช่วงนี้ก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ หนึ่งห้าสามศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในด้านของการงานอาจจะไม่เป็นไปตามกำหนดนะคะ มีความล่าช้าอาจติดขัดนะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องแก้ไขปรับปรุงงานนะที่ได้รับมอบหมาย ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคุณรอเงินอยู่อาจจะมีการเลื่อนนัดนะ ช่วงนี้คนค้าคนขายยอดขายตกคนซื้อน้อย หรืออาจจะต้องใช้จ่ายเงินในเรื่องของการซ่อมแซม อุปกรณ์ ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ซ่อมเครื่องมือ ซ่อมโทรศัพท์นะ หรือมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามา ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันเสาร์ ช่วงนี้ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ หรือทำดีกับแม่ขอพรแม่เป็นการเสริมดวงเพื่อเอาเคล็ด ในด้านของสื่อมาจากอายุแม่ เลขสลิปเงินทำบุญ ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชน เลขมงคลคนวันเสาร์ สามหนึ่งหกแปดสองในด้านการเสี่ยงโชคนะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวัน หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในนี้มีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย คุณสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจ และขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ปังๆ เฮงๆ รวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ